ทุกคนตอนนี้น้องมะลิก็ออกไปเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ สวัสดีค่ะพ่อหมีลูกหมี วันนี้ก็มาเจอกับน้องมะลิกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องมะลิก็จะพาทุกคนมาทำขนมปังแฮมชีสกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบกันนะคะ ก็จะมีขนมปังชีสแล้วก็แฮมแล้วก็ ไข่เอาไว้ชุบนะคะ แล้วก็ไม้จิ้มฟันเอาไว้กัดมาเดี๋ยวเราแกะขนมปังแล้วก็เอามาบดกันก่อนนะคะ นี่ขนมปังมาเดี๋ยวเราก็จะมาบดกันก่อนนะคะบดให้แบนๆนะ นี่บดแบนๆเลย
ทำไปเลยลูกเดี๋ยวเข้าไปตัดเอง
ต่อไปน้องมาลีก็จะ มาวางแฮมกันก่อนนะคะนี่แฮมอันแผ่นๆเลย แฮมไม่ต้องตัดนะคะ นี่แล้วก็ หนึ่งนะคะ <laughs> ชีสค่อนข้างที่จะติดกันนะ นี่ชีส โปะลงไปบนแฮมเลยนะคะทุกคน นี่เราก็จะได้อย่างนี้นะก็จะมาม้วนกันเลยนะคะ นี่พอม้วนเสร็จเราก็จะเอาไปนำไปวางในจานนะ นี่เราก็จะกดกันนะคะ ให้มันติดเนาะมาเดี๋ยวเราก็จะมาทำชิ้นที่สองนะแล้ววันนี้น้องมะลิก็จะทำทั้งหมด4ชิ้นนะคะ มาเดี๋ยวมาทำอันที่สองเลย นี่อันนี้ที่สองก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะมา <laughs> นี่นะคะโปะเลย ทุกคนเดี๋ยวน้องมะลิก็จะมาโปะชีสกันเลยนะคะ เสร็จแล้วน้องมะลิก็จะมาม้วนกันเลยนะ อันนี้ก็ดันๆหน่อยนะคะ ไส้จะได้ไม่ทะลักเนาะ นี่ต่อไปทำชิ้นที่สาม ต่อไปก็จะมาใส่แฮม แล้วก็จะมาใส่ชีสลงไปด้วยนะคะ โมชิวจังโต นี่ชีส เดี๋ยวเราก็จะมาม้วนกันนะคะ นี่ทุกคน ต่อไปชิ้นสุดท้ายชิ้นที่สี่ บดลงไปเลย บดแรงๆหน่อยนะคะขนมปังจะได้เบนๆนะ นี่โปะชีสไม่ใช่โปะแฮมเลยนะคะ นี่น้องมาริก็ค่อยๆแกะหน่อยนะเพราะอันนี้มันติดกับจาน นี่ได้แล้ว โปะลงไปเลยเดี๋ยวเราก็จะมาม้วนกันกินกันได้ ม้วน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 กันเลยอุ้ยใช่ค่ะละ ชิ้นสุดท้าย เราก็ทำตั้ง4ชิ้นเอ้ย4ชิ้นหมดแล้วนะคะ นี่ทุกคน4ชิ้นเลยเมื่อกี้ที่น้องมารีม้วนไปเสร็จขนมปังม้วนไปเสร็จแล้วก็จะนำไม้จิ้มฟันมากัดเพื่อให้ตอนชุบไข่มันจะตัวขนมปังจะไม่แตกนะคะมาเดี๋ยวเรามากัดกันนะคะ
ป้าสวัสดีครับ
อันนี้ ทุกคนน้องมารีก็กัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวเราก็จะกัดทั้งหมด4ชิ้นเลยนะคะ นี่ชิ้นที่2 <laughs> นะคะเราก็จะกัดไปเลยนะ นี่เสร็จแล้วชิ้นที่2ต่อไปชิ้นที่3แล้ววันนี้ก็จะเอานี้มาวางไว้ตรงนี้รอเลยนะคะ แต่อันนี้ก็ค่อนข้างยากหน่อยนะคะ นี่ว้าวน่ากินมากๆเลยนะ นี่เสร็จแล้วนี่ก็จะเสร็จทั้ง4อันแล้วนะ นี่ขั้นตอนต่อไปก็จะนำไข่2ฟองมาตอกลงไปในถ้วยแล้วก็ตีเพื่อนำไปชุบกับขนมปังนะคะ นี่ตอกนะ นี่ น้องที่ขอเอาเปลือกออกก่อนนะคะเมื่อกี้เปลือกตกลงไปอ่ะ
ครับ
ชิ้นที่2
จริงเหรอ จริงเหรอ
มาเดี๋ยวเราก็จะมาตีกันเลยนะคะ ตีให้ไข่ขาวกับไข่แดงเข้ากันนะ ขั้นตอนต่อไปก็จะนำขนมปังมาชุบไข่นะคะ ไข่ที่เราตีไปนะ ม้วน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 นะคะ ม้วนให้ทั่วขนมปังนะ เสร็จแล้ว นำมาใส่ในจาน ทำทั้งหมด4อันนะเลยนะคะ อันนี้ก็จะนำมาม้วนไม่ใช่เอามานำมาชุบไข่อันที่2นะคะน้องมาริก็ขออนุญาต ใช้มือนะคะเพราะน้องมาริไม่ได้ใส่ถุงมือนะน้องมาริลืม นี่ นี่วางไปเลย อันที่3ว้าว อันที่4ทุกคนอันนี้ก็เสร็จทั้งหมด4อันแล้วนะคะเดี๋ยวก็นำไปรออบเลยนี่ หลังจากชุบไข่เสร็จเราก็จะนำมาอบนะคะเรียงแบบนี้นะ แล้วเราก็จะ180 องศาแล้วก็10 นาทีนะคะ นี่รอนะคะลาการเย้ ทุกคนตอนนี้น้องมาริก็อบเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูหน้าตากันว่าน่ากินขนาดไหน ว้าวสีสันน่ากินมากเลยว้าว น่ากินมากเลยค่ะ ทุกคนตอนนี้น้องมาริก็อบเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเรามายืดชีสกันว่าจะยืดขนาดไหน โอ้ เต็มตัวครับทุกคน นี่โอ้ ร้อนนะคะนี่ไม่ใช่ชีสโอ้ ขนมปังรสละ โอ้ยแย่งซีนใหม่ไม่ไหวแล้ว โอ้ย เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ สงสารคนหน่อยไหมคะ ชีสยืดอร่อยกลมกล่อมมากเลยค่ะ โอ้โห ทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาลองยืด <laughs> ชีสกันนะคะ ว้าว มาลองกินกันนะคะ ฟินมากเลยค่ะ ของตัวขนมปังแล้วก็ชีสก็จะมีความยืดแล้วก็หอมของในตัวชีสก็อร่อยฟินมากเลยค่ะ ขออีกสักคำนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองลอย ลอกก็ อันนี้ก็คือร่องรอยเป็นวิญญาณไปแล้วนะคะ อร่อยมากเลย สำหรับวันนี้น้องมาริก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปหน้าน้องมาริจะพาทุกคนมาทำเมนูอะไรก็ฝากกดติดตามพ่อหมีลูกหมีด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆอยากจะลองไปทำตามเหมือนน้องมาลิก็สามารถนำไปทำตามได้เลยนะคะตามสูตรเลยบ๊ายบาย เย้เย้